หรือว่า ท่านไม่ชอบนางงั้นเหรอ
ข้า ข้าสามารถ ชอบนางได้ด้วยเหรอ
มีอะไรน่าประหลาดใจเป็นมนุษย์ ก็ล้วนสามารถชอบผู้อื่นได้ นอกจาก ไร้ใยรัก ท่านคิดดูให้ดีๆเถอะข้าไปละ
ข้าจะคิดหาวิธี ทำให้นางชอบข้า
你的眼神在近一寸，心动变成虚，落地生根，满天星辰，敲落上你每一分。心有所向，日久夜深，
อันนี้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 เอามาให้หมดเลยพะยะค่ะ
用心合作成月作文，逍遥入梦，来探你眼中春。
ใกล้จะพระจันทร์เต็มดวงอีกแล้ว หากว่าอยู่ที่เขาฉางเจ๋อ
我们牵成旋动齿轮，
ฤดูกาลเช่นนี้
一生只为见一个人。从一言之城
คงได้นอนดูดาวอยู่ข้างสระสวรรค์แล้ว ไม่ได้เจอฐานไถจิ้นมาสองวันแล้ว
到风月战胜，用心是临摹你掌纹。我们牵成扣
ไม่รู้ว่าเขาจะกำลังทำอะไรอยู่นะ
หนักขนาดนี้อยากให้ข้าเหนื่อยตายหรือไง
动心门，一生只愿见一个人。为人都心二字，不一旦结相成。心结恨，别问能不能，知道是好时辰。
วิธีของเพียนหรานได้ผลจริงด้วย ฐานไถจิ้น
หืม เฮ้ย วิธีของเพียรหรานได้ผลจริงด้วย มาหาข้ามีเรื่องอันใด
อยู่ดีๆ ทำไมถึงมอบของขวัญให้ข้าล่ะ
เจ้าชอบไหม
ไม่ชอบ
แต่ข้าได้ยินว่าของเหล่านั้นล้วนเป็นสิ่งที่เหล่าสตรีชื่นชอบที่สุด ข้าคิดว่าเจ้าก็น่าจะชอบสิ เช่
我们牵成旋动齿轮，
ในเมื่อไม่ชอบเช่นนั้นก็ทิ้งให้หมดก็แล้วกัน
一生只为见一个人。从一念之争到风月战胜，用心是临摹你掌纹。我们牵成扣动心门，一生只愿见一个人。
ฐานไทจิ้น ข้าส่งอาหารให้เพราะอยากให้เจ้ามีความสุขเจ้าก็มอบสิ่งของให้ข้าเพราะอยากให้ข้ามีความสุขใช่ไหม
为人多心二字，不一旦结相成。心结恨，别问能不能，知道是好时辰。
เช่นนั้นข้าจะสอนกลยุทธ์เจ้า เรียกว่าสนองความต้องการผู้อื่น มอบสิ่งที่เขาชอบถึงจะสามารถทำให้เขามีความสุขได้
เช่นนั้นเจ้าชอบอะไรเหรอ เยซีอู้ ดึกดื่นค่ำคืนแมลงก็เยอะ เจ้าวิ่งมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็ไหนเจ้าบอกว่าจะให้ของขวัญข้านี่นา อยู่นั่งเป็นเพื่อนข้าประเดี๋ยวเถอะ เจ้าดูสิ ดวงดาวสวยขนาดไหน นั่งสิ
เป็นอะไรไป วันนี้ถูกใครรังแกมาเหรอ
เปล่าหรอก แค่พอมองเห็นพระจันทร์เต็มดวงแล้ว ก็คิดถึงบ้านนิดหน่อย เอิมไม่ใช่บ้านที่อยู่นอกวังนะ ข้าหมายถึงบ้านสมัยเด็กนะ
สมัยเด็กเหรอ
อืม